อนุโมทนาบุญนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม
มองดูว่าน้อยแต่ถ้าเป็นร้อยๆมันเยอะ
สาธุนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่ท็อปตั้งรถด้วย
มา พบปะ
ไป
พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดไทยนะครับมาร่วมกันทำบุญนะครับให้กับ
สาธุขอบ
ครับ เข้าไปเลยครับ ประชาสัมพันธ์แจ้งเพื่อทราบนะครับขณะนี้ทีมงานนะครับของทีมของคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับคุณท็อปคุณไทยทั้งสองท่านเลยนะครับแล้วก็ดาราจากช่องเจ็ดสีนะครับตอนนี้เข้ามารับบริจาคจากการวิ่งนะครับสมทบทุนนะครับจากกรุงเทพไปอุบลราชธานีนะครับไปสร้างความสุขคืนความสุขให้กับ
สาธุนะครับ อ่านี่อ่านี่ เจ๊จิ๋มเฮียนัทตลาดไทย สาธุนะครับอนุโมทนานะ อนุโมทนานะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกันบริจาคเงินนะครับสมทบทุนนะครับการวิ่งการกุศลในครั้งนี้จะไม่ทอดทิ้งนะครับเราวิ่งเพื่ออะไรครับวิ่งเพื่อสมทบทุนนะครับสร้างบ้านให้กับผู้ชรานะครับผู้
อนุโมทนานะครับขออนุโมทนาบุญด้วย นะครับขอให้
หนึ่งร้อยของท่านขอให้ท่านให้กับผู้
ไอ้คนเก
ชรานะครับผู้สูงอายุ
่งเลิก ขอให้มีแต่ความสุขนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีแต่ความสุขนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความสุขนะครับแข็งแรงนะแม่นะขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ทางทีมงานของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับแล้วก็คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับร่วมกันรับบริจาคนะครับรับบริจาคนะครับสำหรับการวิ่งการกุศลนะครับจากกรุงเทพไปอุบลราชธานีน้ำใจไม่ขาดหายคนไทยเราจะไม่ทิ้งกัน
จิต อ่า อ่าทำบุญกันนะครับร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายขอให้มีความสุขนะครับนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแม่ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะสุขภาพแข็งแรงครับผม ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงให้มีแต่ความร่ำรวยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้มีแต่ความร่ำรวยนะครับ นะขอให้มีความสุขขอให้รวยๆนะครับนะขอให้มีแต่ความสุขนะครับ วันนี้
บริจาคเงินนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านนะครับคืนความสุขให้คนไทยนะครับ
ปรับแสงเนี่ย
มาวันนี้มารับบริจาคกันแล้วนะครับเชิญเลยครับทุกท่านครับเชิญเลยนะครับด้านนี้เลยนะครับด้านนี้เลยนะครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอนุโมทนานะครับรวยๆนะครับแม่ ขอให้รวยๆนะครับ
วันนี้คุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับคุณไทยบรรลือฤทธิ์นะครับทั้งสองท่านนะครับเอกพันธ์และบินบรรลือฤทธิ์นะครับมาร่วมรับบริจาควิ่งมาจากกรุงเทพเดี๋ยววิ่งไปอุบลอีกนะครับวันนี้วิ่งไกลเหลือเกินนะครับร่วมรับบริจาคนะครับเพื่อสร้างจากกรุงเทพนะครับไปจังหวัดอะไรครับวันนี้ครับพี่อุบลราชธานีนะครับร่วมรับบริจาคนะครับ
พี่น้องข้างป่านี้เลยพี่ สาธุแข็งแรงนะแม่นะแข็งแรงนะครับ
คืนความสุขให้คนไทยนะครับคืนความสุขให้คนไทย่ทางด้านนี้เลยนะครับทางด้านนี้นะครับท่านใดที่ประสงค์จะบริจาคเงินนะครับคืนความสุขนะครับช่วยเหลือนะครับคนไทยไม่ทอดทิ้งกันสัญญาเรา
ให้แข็งแรงนะแม โอ้ย ให้แข็งแรงนะครับคุณแม่
มาแวะพักที่ตลาดไทย
นะครับ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับในการขอรับ
เมงกะลาบา
เดี๋ยวให้รถใครเอามารับเขาจะทำบุญให้กระสอบหนึ่งมะนาว
มะนาวอ่า
ใส่รถไฟฟ้าไปเลย
โดน ต้อง
เออใส่รถมา ไอ้นิดอ่ะ
วันนี้นะครับขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ขอให้ขอให้เจริญ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง พี่ก็ทำไปรอบหนึ่งแล้วนะแต่ว่าดูเด็ก
แล้ว
พี่ไทยมาอีกเขาอยากทำอีก
ให้มะนาวอีก กระสอบ
ขอให้แข็งแรงนะครับ
ใจดีที่สุดเลย
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขออนุโมทนานะครับ
ดูแลทั้งอาหารการกิน
พี่ไทยครับพี่ไทยครับ
ขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ขออนุโมทนานะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ฝากมือเรียกได้เลยนะครับ มีทั้ง
สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ได้ทำบุญไหม
วันนี้เรามาบอกบุญกันครับ เรามาร่วมกันทำบุญในโครงการบ้านสุดท้ายนะครับ